เที่ยววิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยว ตำบลโคกม่วงอำเภอคล้อยโขงจังหวัดสงขลา นะครับก็ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางอบจ.สงขลาเป็นอย่างสูง นะครับที่คัดเลือก เขาวังชิงและก็ภูล้อมช้าง นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว หนึ่งนะครับ ในอำเภอคล้อยโขงและก็ในจังหวัดสงขลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็สิ่ง ที่ผมอยากจะคุยในวันนี้ก็คือเขาวังชิง นะครับเขาวังชิงนี้นะครับที่จริงแล้วมันมีความขลัง ในตัวของขุนเขานะครับเพราะใน เขาวังชิงนั้นมีสมุนไพรที่ดีเลิศ นะครับมีสมุนไพรที่ดีเลิศเลิศอะไรครับเพราะว่าเขาใช้ที่วัดพระแก้วเมื่อก่อนมาเอาของสมุนไพรที่เขาวังชิงเพื่อ นำไปทำยาพรหมประสิทธิ์ซึ่งเป็นยาที่ขลัง และเป็นยาแก้ยา นะครับคนทุก หลายจังหวัดอาจจะรู้นะครับและก็คนในอำเภอคล้อยโขงแน่นอนเลยครับ ต้องซื้อหา และก็นำไปไว้ที่บ้านเป็นยาสามัญประจำบ้านก็ว่าได้ ซึ่งส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับและก็มีตำนานที่ทึ่งและก็มหัศจรรย์ นะครับข้างใต้เขาวังชิงข้างๆเขาวังชิงมีถ้ำสุวรรณ ซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับนางเลือดขาวซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมานั่งสมาธิในถ้ำเขาวังชิงด้วย นะครับ ซึ่งขลังมากแล้วก็มีทวดต่างๆอีกเยอะแยะ และก็ที่สำคัญกว่าสำคัญอีกก็คือ คนที่เขาวังชิงรอบๆนะครับเป็นคนที่มีความกตัญญูสูง เพราะเมื่อถึง แรม15 ค่ำเดือน 5จะมีประเพณีขึ้นถ้ำเขาวังชิง ซึ่งเป็นแหล่งเดียวของจังหวัดสงขลา ที่คนจะขึ้นถ้ำพาข้าวหลามขึ้นไป อะไรครับ เพราะนั้นก็ถือว่าและก็ทำไมครับเพราะว่าเขาจะทำพิธีไหว้ทวด เพราะก็ถือว่าทวดนั้นเป็น ที่ศักดิ์สิทธิ์และก็คุ้มครองป้องกันมามีประเพณีนี้มา100 กว่าปีแล้ว นะครับ100 กว่าปีแล้ว และข้างบนนะครับถ้าขึ้นไปข้างบนเราสามารถที่จะเห็น ทะเลสาบสงขลาถ้าวันที่ดีๆถ้าวันที่มีหมอกก็จะเห็นเป็นทะเลหมอกหรือว่าจังหวัดเลยน้อยๆจังหวัดเลยไม่น้อยครับเทียบเท่าได้ นะครับสามารถชมทะเลหมอกมีวิวทิวทัศน์เห็นไปถึงหาดใหญ่ และที่สำคัญก็คืออยู่ใกล้สนามบิน หาดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมได้ นะครับสามารถไปชมทะเลหมอกไปนั่งสมาธิบนเขาวังชิง ซึ่งส่วนนี้ก็ถือว่าสำคัญข้างล่างเป็นสถานที่พักผ่อนอย่างใจมีผู้รับช้าง นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็อยากจะถือว่าต่อไปอาจจะเป็นสวนสาธารณะ เป็นสวนเฉลิมพระเกียรติอะไรไม่ว่า นะครับแต่ด้านบนนะครับก็มีโครงการ ของประเทศนะครับที่จะ เป็น สวนสมุนไพรเฉลิมพระเกียรติซึ่งต่อไปจะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางสมุนไพรสอดคล้องกับว่าเขาวังชิงเป็นแหล่งสมุนไพร เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณอีกครั้งที่จริงแล้วมันจะเชื่อมโยงกับข้างล่างด้วย ข้างล่างมีอะไรบ้างครับ มีกลุ่มผึ้งวังชิงนะครับซึ่งติดระดับจังหวัดและก็ มันเกี่ยวโยงกับเขาวังชิง นะครับนั่นแหละครับมันมีมากมายนะครับมีได้ติดระดับเขต ที่4ของประเทศก็คืออะไรครับเรื่องตายายเราสามารถจะไปดูนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงอื่นๆศูนย์เรียนรู้ต่างๆวัดต่างๆจะไม่พูดมากแล้วครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งอยากจะให้เขาวังชิงนะครับ เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวอย่างสงขลาที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานทุกอย่างไม่ว่าสินค้าไม่ว่าการเดินทาง นะครับ อยากจะฝากเอาไว้ขอให้ทาง อบจ.นะครับเห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะครับเพราะมันอยู่ใกล้กับเขาวังชิงอย่าให้ใกล้เกลือกินด่างอะไรกันนะครับก็คิดว่าคงจะได้รับการสนับสนุนจากอบจ.ต่อไปขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ